โดยปกติแล้ว Oxidative Stress ถูกวัดได้โดย T-bars ซึ่งเพิ่มขึ้นพร้อมกับอายุ แต่ในการทดสอบของดรแมคโคดโดยการกิน Protandim เพียง 1 เม็ดต่อวันทำให้แนวโน้มนั้นเปลี่ยนไปสำหรับทุกๆ คน ทุกช่วงอายุ แม้แต่ผู้ที่มีอายุ 80 ปี
ผู้ที่กิน Protandim มีค่า Oxidative Stress ลดลงจนถึงระดับที่มีอยู่ในเด็กแรกเกิด หรือเด็กที่มีอายุน้อยมากๆ มีอะไรในอาหารเสริมเม็ดเล็กๆนี้บ้าง จริงๆ แล้วมันเป็นอะไรที่เรียบง่ายมาก Protandim เนี่ยประกอบด้วยส่วนผสมที่มาจากพืช 5 ชนิด ซึ่งบางอย่างคุณก็อาจจะทราบดีอยู่แล้ว ชาเขียว ขมิ้นชัน หญ้ามิ milk thistle โสมอินเดีย ซึ่งหาไม่ยาก มนุษย์เนี่ยมีประสบการณ์กับส่วนผสมเหล่านี้เป็นอย่างมาก ซึ่งถูกใช้อยู่เป็นประจำในยาสูตรดั้งเดิม ในประเทศอินเดีย จีน และประเทศอื่นๆอีกมาก มาเป็นเวลาหลายศตวรรษแล้วคุณรู้ไหม เข้าใจตรงกันนะ
และในเวลาอีกไม่นานการรักษาแบบโบราณของตะวันออก และการแพทย์แบบใหม่ของตะวันตก จะมีการทำงานร่วมกัน Oxidative Stress ที่มีค่ามากจะเกี่ยวข้องกับความชราซึ่งถูกพบว่าเชื่อมโยงกับความเจ็บป่วยหลายร้อยชนิด
มันเป็นศูนย์กลางของโรคต่างๆ มากมาย โรคเบาหวาน โรคถุงลมโป่งพอง โรคหอบหืด โรคหลอดเลือดในสมอง โรคหัวใจ จนถึงโรคประสาท โรคซึมเศร้า หรือแม้แต่โรคอัลไซเมอร์
ดรเจมส์ เทโก พร้อมกับศูนย์วิจัยที่เดนเวอร์ ได้กำลังทำการวิจัย Protandim ให้กับบริษัท LifeVantage
เราไม่ได้อ้างในความสามารถในการรักษาโรคใดๆ หรือการป้องกันโรคใดๆ เราหวังแต่ว่าเมื่อเราทำการศึกษาวิจัยเสร็จสิ้น เราจะสามารถที่จะอ้างถึงความสามารถเหล่านั้นได้ในอนาคต การศึกษาวิจัยทางการแพทย์เกี่ยวกับ Protandim โรคเบาหวานและโรคหัวใจเนี่ยจะเริ่มต้นในอีก 3-4 เดือนข้างหน้า
แล้วสำหรับผลของความคืบหน้าของผมล่ะ นี่ครบ 2 อาทิตย์แล้วเป็นเวลาตรวจของผมแล้วล่ะ ดรแมคโคดได้คำนวณตัวเลขให้ผม ผลลัพธ์คือระดับ Oxidative Stress ของผมลดลงเป็นอย่างมากถึง 45%นั่นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก ลองดูว่าผมอยู่ส่วนไหนของกราฟ ก่อน และหลัง
จุดแรกทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นจุดที่พบในเด็กแรกเกิด
คุณหมอจะแนะนำอย่างไรต่อการกินอาหารเสริมนี้ต่อไปครับ
ผมจะแนะนำนะ แต่แน่นอนมันไม่สามารถจะรับประกันได้หรอกว่ามันจะสามารถยืดอายุของคุณได้ หรือกำจัดโรคต่างๆ หรือรักษาโรคต่างๆ แต่เราทราบว่า Oxidative Stress เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเกิดโรคเหล่านั้น ผมไม่ต้องการที่จะรอให้ถึงอายุ 80 ปีแล้วค่อยมากินอาหารเสริมเนี่ย
คุณหมอทั้งสองท่านได้แสดงให้เห็นว่า Protandim ผลิตจากส่วนผสมที่ถูกใช้มาแล้วเป็นเวลากว่าศตวรรษ และมันเป็นสิ่งที่ปลอดภัย แต่เพราะมันถูกขายเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยา Protandim จึงไม่จำเป็นต้องได้รับการอนุญาตจาก FDA เพื่อความปลอดภัย วิทยาลัยหลายแห่งและตัวแทนของรัฐบาล ได้เริ่มศึกษาวิจัย หลังจากมีรายงานของ ABC ที่ท่านเพิ่งได้รับชมไป ซึ่งออกอากาศในปี 2005 การศึกษาวิจัยเหล่านี้ได้ค้นพบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับประโยชน์ของ Protandim โดยเฉพาะ และได้มีการเผยแพร่เอกสารทางวิทยาศาสตร์และทางการแพทย์หลายแห่ง